หากพูดถึงเรื่องราวความรักที่กลายเป็นตำนานของไทย ก็คงต้องนึกถึงแม่นาคพระโขนง ที่ทุกคนรู้จักกันดี แต่วันนี้หลอนไดอารี่ ได้นำเรื่องราวตำนานความรักของผีนางมะขิ่น ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นแม่นาคของประเทศพม่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยครับณหมู่บ้านเล็กๆในเขตเมืองมะละแมง มีพ่อค้าหนุ่ม ชื่อหม่องวิน เป็นผู้สืบทอดอาชีพพ่อค้าจากพ่อของตน หม่องวินมีภรรยาสาวสวย ที่ชายอื่นในหมู่บ้านต่างต้องอิจฉา ชื่อมะขิน ซึ่งทางพ่อและแม่ของหม่องวินนั้น อาศัยอยู่ต่างหมู่บ้าน ซึ่งไม่ไกลกันนัก และมีฐานะค่อนข้างดี งานของหม่องวินคือพ่อค้า ต้องเดินทางเป็นคาราวานไปตามเมืองต่างๆอยู่บ่อยๆไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มะขินเองก็ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน อยู่เฝ้าบ้านระหว่างที่สามีไม่อยู่เป็นอย่างดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อหม่องวินต้องเดินทางไปต่างเมืองเป็นระยะเวลานาน ทางหมู่บ้านก็ได้เกิดโรคระบาดขึ้น มะขินเองก็ล้มป่วยไปด้วย แต่ถึงอย่างนั้น แม่สามีก็ไม่มาดูแลเลย ทำให้มะขินนอนป่วยเพียงลำพัง จนเสียชีวิตไปในที่สุด ซึ่งหม่องวินที่อยู่ต่างเมือง ก็ไม่รู้ข่าวอะไรเลย พอมะขินตายไป ทั้งหมู่บ้าน ต่างก็ต้องพบเจอกับความเฮี้ยนของผีนางมะขินกันเป็นแถบ ลามไปถึงหมู่บ้านของแม่สามีด้วย บางคน กำลังนั่งพับผ้าในตอนกลางคืน ก็ได้ยินเสียงมะขิน มายืนร้องเรียกให้เปิดประตูเพื่อจะขอเข้ามา พอได้ยินอย่างนั้น ตนก็รีบนอนคลุมโปงด้วยความกลัว พอรุ่งเช้าก็พากันย้ายออกจากหมู่บ้านไป หรือบางที ก็จะเห็นนางมะขิน ยืนแสยะยิ้มอยู่ที่บ้านของตน หลอกหลอนจนคนทั้งสองหมู่บ้าน พากันย้ายหนีกันไปหมด เหลือเพียงบ้านแม่สามี ที่ยังอดทนกับการหลอกหลอนต่างๆนานาของผีนางมะขินต่อไป เพราะต้องรอการกลับมาของลูกชายที่ไปค้าขายอยู่ต่างเมือง วันหนึ่ง เมื่อผู้เป็นแม่ทราบข่าวว่าขบวนคาราวานของลูกชายจะกลับมาแล้ว ซึ่งตามเส้นทาง ต้องแวะหมู่บ้านของมะขินก่อนจะมายังหมู่บ้านของตน ทางผู้เป็นแม่และครอบครัว ก็ตกลงกันว่าจะไปดักรอที่ต้นทาง เพื่อไม่ให้หม่องวินเจอกับมะขิน และจะได้ย้ายบ้านไปยังเมืองหลวงด้วยกันทั้งครอบครัว แต่ปรากฏว่า ผีนางมะขินเอง ก็ดูเหมือนจะรู้แผนการของแม่สามี จึงไปดักรอที่ต้นทางใกล้กว่าที่แม่สามีไปดักรอ เมื่อขบวนคาราวานมาถึง พอหม่องวินเห็นนางมะขินมายืนรอ ก็ดีอกดีใจ ก่อนมะขินจะเอ่ยปากชวนหม่องวินให้กลับบ้านไปพร้อมกับตน อีกด้านหนึ่ง เมื่อขบวนคาราวาน เดินทางต่อมาจนถึงจุดที่แม่ของหม่องวินดักรออยู่ แต่กลับไม่เห็นลูกชายของตน จึงถามนายกองคาราวานว่าหม่องวินไปไหน ก่อนจะได้คำตอบกลับมาว่า นางมะขินได้มาพาตัวหม่องวินกลับบ้านไปแล้ว ได้ยินอย่างนั้น แม่ของหม่องวินก็ตกใจมากจึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นายกองฟัง และขอให้นายกองไปตามตัวลูกชายกลับมาให้ที นายกองที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ก็รีบวิ่งแจ้นไปที่บ้านของนางมะขิน พอมาถึง ก็พบหม่องวิน กำลังนั่งคุยกับนางมะขินอยู่ นายกองจึงตะโกนไปว่า แม่ของหม่องวินนั้นเรียกให้ไปหาด่วน แต่หม่องวินก็ได้บอกว่าตนอยู่กับเมีย เดี๋ยวจะไปหาวันหลัง คืนนั้น ในขณะที่หม่องวินกำลังกินข้าวอยู่กับเมียรัก เขาได้เอื้อมไปจับมือนางมะขิน ก็พบว่ามือเมียของตนนั้นเย็นเฉียบ แต่เขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก เมื่อกินไปสักพัก หม่องวินก็ได้กลิ่นสาบแปลกๆลอยมาจากเมียของตน พอกำลังจะเอ่ยปากถามว่ากลิ่นอะไร จู่ๆเทียนก็ดับพลึบลง พอจุดขึ้นมาอีกรอบ หม่องวินก็ถึงกับผงะ กับสภาพเมียที่ดูแปลกไป จากที่เคยสวยใส ตอนนี้กลับตาโปนโต ปานว่าจะถลนออกมาจากเบ้า หน้าบวมเป่ง น้ำลายไหลติ่งติ่ง จนหม่องวินเอ่ยถามออกไป ว่าทำไมเองถึงดูแปลกไป ซึ่งนางมะขินก็ถามกลับมาว่าแปลกตรงไหน แต่ยังไม่ทันที่หม่องวินจะพูดอะไรต่อ เขาก็ทำช้อนตกลงไปใต้ถุน เลยจะลงไปเก็บ แต่มะขินกลับบอกว่าไม่ต้องไปเก็บเดี๋ยวตนจะเก็บให้ ว่าจบ นางมะขินก็แลบลิ้นยาวผิดมนุษย์จากชั้นสอง ลงไปตวัดช้อนที่อยู่ใต้ถุนกลับมาให้ ด้วยความตกใจ หม่องวินตะโกนร้องลั่นบอกว่าเมียตัวเองเป็นผี แล้วกระโดดลงจากเรือนวิ่งหนีไปทางบ้านแม่ของตนที่อยู่อีกหนึ่งหมู่บ้านทันที โดยมีเสียงเย็นยะเยือกของนางมะขิน ตะโกนไล่หลังมาว่าให้รอด้วย หม่องวินที่วิ่งจนมาถึงหน้าบ้านแม่ของตัวเอง ก็รีบตะโกนเรียกให้แม่มาเปิดประตูให้ แต่ขณะที่ผู้เป็นแม่กำลังจะเปิด ก็ได้ยินเสียงนางมะขินดังมา ว่ากูจะตายกับผัวกูตรงนี้ ใครกล้าออกมาช่วยก็ลองดู พอได้ยินอย่างนั้น ด้วยความกลัว จึงไม่มีใครกล้าเปิดประตูให้หม่องวิน ผู้เป็นแม่ ได้ยินเสียงลูกชายตะโกนเรียกอยู่หลายครั้ง ก่อนจะเงียบไป พอรุ่งเช้า ทุกคนจึงกล้าออกมาดู และพบว่าหม่องวิน ได้เสียชีวิตเป็นศพนอนตัวแข็งทื่อไปแล้ว ทำให้ทุกคนพากันเศร้าโศกเสียใจ และรีบย้ายไปเมืองหลวงทันที โดยไม่กลับมาที่นี่อีกเลย ทำให้ทั้งสองหมู่บ้าน กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปในที่สุด วันดีคืนดี พอมีคนหลงผ่านมา ก็จะได้ยินเสียงดังออกมาจากหมู่บ้าน ว่าพี่หม่องวินออกมาเถอะมะขินไม่ทำร้ายหรอก และก็จะได้ยินเสียงผู้ชายตอบกลับมาว่า ไปให้พ้นข้าเกลียดเอง ก็จบไปแล้วนะครับ กับผีนางมะขิ่น แม่นาคประเทศพม่า เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวไม่น้อยเลยทีเดียว ถ้าชอบเรื่องเล่าสยองขวัญแบบนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์รัวๆ ก่อนจะกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวลึกลับน่าขนลุกอื่นๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าคุณกล้าพอ ขอบคุณที่รับชมครับ